ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ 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 ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัว ใจ
ครับพี่น้องครับเนี่ย แต่ละมือแต่ละเว้นก็โอ้ย เฮาก็ซ้ำถือกัก บริเวณเงื่อนนี่เฮาก็ได้เนาะ เฮ็ดหยังก็อยู่ใน
สวัสดีค่ะ
อยู่ในแถวบ้านพักอยู่ในแถวออมแอมนี่แหละครับนี่
ครับแล้วไปใช้บ่ได้แต่ก็อยู่จังซี่แหละ
เฮ็ดเฮ็ด
ได้มาแล้วเมียบ้างก็เมียบ่ได้ติบัดนี้
อยากกลับบ้านกับ กลับบ่ได้คือฮอดผู้เฒ่าก็บ่ได้เมียแหล้ว
อืม อืม เอาแม่นหยังพากันเฮ็ดอีหยัง
เอาก็สินี่หาแนวแต่งหน้าแต่งหยังนี่ล่ะเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนี่ล่ะ
อืม
โอ
ม้อบความบันเทิงสำราญให้แก่พี่แก่น้องนี่แหละ
อืม
ก็มีวิทยานนี่หาแนว
โอ้ แต่งเครื่องสบางไว้
เตรียมไว้น่ะสิใส่หยังแหน่แต่ละมื้อละเว้น
เออ เห็น เห็นยายแหลมหัวต่ำมันนะเนาะไปลงเพียดไหมแต่อยากหัวคนเมืองหลายเลยเนี่ย อันคลิปมันยกขึ้นไปจีบกันกับยายไหมอยู่คอกหมูน่ะ
เออออกว่าออกว่า
เทิงเทิงตะลิโตนครับตอนนั้น
เออ ขางอยู่ข้างคอกหมู หัวต่ำ
ทำไม
หัวตำไง
<laughs> บทนี้ข่อยคือบ่ได้บอก
เทิงตะลิโตน
จักสิให้จักสิสงสารจักสิหัวเราะ
เทิง คือจากหัวเจ้าของก็หัวบ่ได้เพราะว่ามันมันกำลังอัดอยู่เพิ่น
โอ้ยเพิ่นก็หัวโลดเอาเพิ่นก็ได้
เพิ่นก็หัวบ่เพิ่นเพิ่นสิหัวหลายก็บ่ได้เทิงอันอันค่าทายอยู่
เพิ่นว่าโอ้ยโลดเลย
เออ เลยแต่โอ้ยเฮามือกล้องจน หัวอีอีเนาะ
ยินแต่เสียงจมว่า แต่ก็สร้างความเสาะพอดอนจมเห็นจมหุ่มๆไปจมพ่อไปเบานี่ดอกว่า
เออ เอาไปได้นอนอยู่หั่น
ห่วย
มันตายแล้วบ่ไปเบิ่งไหม
สเตอร์รูดสเตอร์รูด
เอาคือบ่มาเตรียมอีหยังนำหมู่
ห่วยบ่นอนพักผ่อนบ่บ่ได้จะได้ละ
บ่
พี่อยากเมื่อย
ยายตุ้ยยายตุ้ย
ฮะ
ไป
ไปไสอะ
เพิ่นนอนโดดแล้วบ่
นอนโดนเติบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
กวนขอดๆอย่านอนโดนเติบแล้ว
ไปไปไป ไป ถือกินสะอางแม่
เนี่ย
เจ้าบ่แม่นติผู้แต่งหน้าดีๆมื้อนั้นก็แต่งให้ผมบ่แม่นบ่
ไว้นี่แหละแต่งอัน แม่น อย่าว่า เอาจั่งซั้นเลยบ่
เออ
เนาะ
รับโดนแล้วบ่
เราโดนเติบแล้ว บ่ตีงหรอกคือจั่งใดก็บ่ตีงหรอกปานนี้ล่ะ
ไปถือมาถือมาเรียกเอาเลยเรียกเอา
ไปไปเออ
เออ เออนี่ละนี่ละ ไป
เอาละเอาละ
อะไรเนี่ย
อ๋อ
ลิปสติกลิปสติกมานำเออ
เออ มีมีแล้วมีแล้ว
ไหนนี่ตัวมาเออ
สีดำไหมสีดำ
ไป ไป
เฮ้ยสีดำ
อย่าปากเด้อพี่น้องอย่าปากเด้อ อืม โอ้เพิ่นหลับคาคลิปว่ะ หลับคาคลิปเจ้าของว่ะ
นอนฟังคลิปเจ้าของ
เออนอนนอนฟังคลิปเช็คเรตติ้งเจ้าของ
เบิ่งคลิปเบิ่งคลิปเราแต่งหน้าซั้นเดะ
เบิ่งคลิปได้ล่ะ
เบิ่งคลิปเราแต่งหน้าให้กันมื้อนั้นแหม
โอ้ โอ้ย โอ้นอนกัดแขวปวดๆอยู่ว่ะ
ไปกัดหูเจ้าของยังว่า
อย่าปากอย่าปากอย่าบอกแห้ง เอายายตุ้ย จุๆเด้อยายจุๆ เอาไม่ไง เอาไงไปเลยไงไปแต่งก่อนก็ได้ เอาเลยเด้อ ไปเลย ใหญ่เราตื่นเด้อใหญ่เราตื่นเด้อ ผู้ใดผู้บุตรเอายายตุ้ย หลับคาคลิป ขนาดนอนหลับปากก็ยังโผล่อยู่เนาะ
รับปากแล้วโปอยู่
เจ้าบอกแห้ง
บ่หลับตอน บ่หลับตอนถ้านอนแฮ่งเวอร์กว่าเก่าอีกเนาะ
จะไปแตะหน้าเพิ่น
ฮะ
จะไปแตะตึกหน้าผากเอาโปโปลงเลยไหมเอาโปโปลง เอาโปโปลงเอาโปโปลง พอแล้ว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  อย่าเอามือติดอย่าเอามือแปะหน้าเราอย่าเอามือ หน้าไกลหน้าเรา เป็นแกงแต่เป็นแกงแต่ผู้อื่นนะ เอาเลยเนี่ย อยากนอนดีไร หมู่ชวนบ่พาหมู่ชวนไปเฮ็ดคลิปนอนอย่างเดียว
นี่ก็นอนกับ
มื้อนี้มีแต่นอนวะ
ทำของผู้บ่อยู่บ่เซา
ระวังระวังระวัง
นอนค่อยๆได้ติ
ถึงแก้กระตุกก็เฝ้าดึงมือออก ข้อที่โตโอ้ย ข้อสิตกอูเลย หลับเป็นเป็นไร นอนหลับคาคลิปเลยครับพี่น้อง ไง ระวัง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 
พี่วีลาบอกว่าคือดีละบอล แบบนี่อะไรนี่ แบบนี้ศาสนา
ชิวชิว
สวยกำลังสิโดดเด่นเป็นว่า
พี่น้อยอยู่ไหนอ่ะ ใหญ่พี่น้อยเมืองเด้อพี่วีลา
มันมาตาบอดอยู่ปากกาย
มันมีตัว ช่างแต่งหน้า
แวว ใช้แววความสวยความงามออกมา
เพิ่นเปิดคลิปแต่งอันอันนี้ตัวแต่งหน้านุ่มโจพอดีตัวนี้
ใส่งามงามตาหักแท้
สีดำบ่มีบ่สีดำบ่มีบ่ โอ้สีดำตัวมาหาสีดำอยู่
โอ้ย ช่วงเวลาบ่ายสามสองร้อยขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะเด้อ
นี่ตัวสีดำบ่มีบ่
แม่รู้แล้วว่า สวย น้องว่าเขามาสร้างแต่งหน้าได้เร็วแน่พะนะโอ้หนึ่งพันเก้าร้อยกว่าคนแล้วค่ะ
หน้าตาเสืออีหลีเว้ย ข่อยเอาดอกนี่
แล้วไงต่อ สิเลินว่านี่ ที่ก็สีแดงหนักหนาวก็ทำไม
น้องสิลาจะได้
ใส่ผมก็ไม่ได้วิ่งดิ
เอา
เอาเหลืออย่างนี้
ใส่ว่าใส่เข้าไป
ระวังระวังระวัง อุ้ย ตัวเราจะตื่น
ไม่อย่างนี้
ใส่ใส่ยังตัวแบบเรื่องก็ได้เนาะ
ว่าท่านตื่นพี่น้องว่าท่านตื่น
แบบนี้นี่โอ้ย
ว่ายัง
โอ้ย
ปากเบอร์อยู่
โอ้ยแมวล่ะแมวเมยเด่นเลยพี่ แบบนี้
สีดำบ่ แมวแมว แมว กินหมอกินเมียนหมอ มือ มือน้อยๆ ต้องเก่าไหมเฮ็ดคิวก็คิวต้องเก่าไหม เฮ็ดคิวก็คิวต้องเอ้ย นี่ไหมเออเข้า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  เอาเลย เข้าต้องเก่า
โอ้ยเห็นปากพูด โอ้
นิ้วน้อยๆเออนั่นละนั่นละ
โอ้ ยตัวไหม โอ้ย ยตัว เอาเอาโอ้ย โอ้ย
โอ้ยนี่ก็ได้
โอ้ โอ้ยมีตัว เพื่อหมอรับหัวหน้าหมอรับมันจะเห็นข่อยมันจะเบิกกับที่อายนี่นี่ โอ้ยตายตาย เดี๋ยวนี้ใช่ชุดอีกบอก
ใส่สูทกันเนาะ
โอ้ โอ้ย
เราสิตื่นเราสิตื่น
โอ้ยเนาะ โอ้เปิดตัวรถวัดพะนะ โอ้ย ไปหัวจนสิบ่ขึ้น โอ้ย
ป้าดเลี้ยงเลี้ยงแต่งหน้าให้คนนี่บ่ธรรมดานะยายตุ้ยนี่เนาะ
เศร้าซะข่อยว่าปิดกล้องรถ คนเมืองอยู่ตอนนี้ สองร้อยสี่สิบคนหนึ่ง โอ้ย เอาเลยบ่
เอาเลย
โอ้ ไอ้ตัว โอ้ย เดี๋ยว โอ้ยข่อยก็จะตายแต่
อะไรยัง
หูข่อยในมึงว่าเจ๊แหลมไหม มึงเด้อเดี๋ยวบอกเจ๊แหลมมาซอยได้ปัง โอ้ยเศร้าซะ ไปเอาสักนี่ละ
ไม่เอาซะนี่ไม่
ข่อยจะตายเลย โอ้ย มันมาพ่อแล้วนะยังเคยพ่อเร็วไปยังไง
แมวล่าลุงลำเพิ่น
ใส่ชุด โอ้ยใส่อยู่หม่องนี้ เจ้าคือบ่ย่างตลาดอีกโอ้ย
เพียงใด
กูละเอาหุ่นไปแล้วสามร้อยมานะยี่ตุ้ย
มีแนวขาดบ่
โอ้ย
พอใจไหม
เอาอะไรมาเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว ได้แล้ว
โอ้
เป็นยัง
ใส่ใส่แล้ว
ไว้ไว้อันนั้นเจียว
โอ้
มันปากใจไหม
ใส่อะไรมาเนี่ย
ฝีมือมันยีตัวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวลงมุมนะ ฝีมือมันยีตัวกับแง่บิตยานเด้อพี่น้อง
โอ้ยเนาะ โอ้ย ครั้งแรกในชีวิตได้ยินตุ้ยเนี่ย โอ้ยแฟนคลับข่อยจะว่าหนีหมดบ่ คนที่เขาเจ้าไปทางไปคือข่อยไหม
เราสิตื่นเราสิตื่นเอาวางไว้ตรงหัวแล้ว
ยี่ตุ้ย
วางไว้ตรงหัวสิ
โอ้ยไปตัวแท้
เออนั่นแหละ
โอ้ยเนาะนี่เป็นตัวพูด ถ้าทำแบบว่าแฟนคลับข่อยไหมผู้ใหญ่มาให้มาไล่อยู่หน้าห้างไหมโอ้ยว่าบอกจังซี่ปกติโอ้ย
เดี๋ยวสิตื่นเดี๋ยวสิตื่นคนเดี๋ยวสิตื่น
ไปตัวแท้
สุดยอดว่ะ
โอ้
โอ้ไล่ดัง
จะว่าข่อยบ่ได้รับปากข่อยบ่มาจังซี่นี่ แต่บรรยากาศมาตัวเป็นตัวมันแล้วไงตัว
ตื่นขึ้นตัวไปตัวมันเด้อ มีตัว ขากเราเจ้าแกงคนนี่เนาะ
ข่อยทำลายหลักฐานแล้ว ข่อยทำลายหลักฐานนะบ่มีหยังทั้งสิ้นจับข่อยหยังก็บ่ได้ข่อยทำลายหลักฐานเกิน
ตื่นขึ้นรับผิดชอบเอาเด้อเจ้าเป็นนี่แต่ย่านเด้อ
โทรบักใหญ่เด้บักใหญ่ว่าท่านล้างมืออย่าบอกมันเด้อ
ฮะ
บ่ต้องบอกบักใหญ่
นี่ ฮะ
บ่ต้องบอกบักใหญ่
โอ้
เขาทำลายหลักฐานให้มันตื่นขึ้นในข้อหาบักใหญ่
โอ้ยไงบ่เออโอเคโอเค